ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ธรรมะเป็นอุปการะ เฉพาะแก่อานาปานสติภาวนา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า 324 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 135 ข้อที่ 96 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ อันประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบ ได้ต่อการไม่นานเทียว 5ประการเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในกรณีนี้ 1. เป็นผู้มีความต้องการน้อย มีกิจน้อย เลี้ยงง่าย สันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อย ประกอบตนอยู่ในความเป็นผู้มีท้องอันพร่อง 3. เป็นผู้ไม่มีความมึนชา ประกอบตนอยู่ในความตื่น 4. เป็นผู้มีสุตตะมาก ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ คือธรรมเหล่าใด อันงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด แสดงอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ ธรรมเหล่านั้นอันเธอสดับแล้วมาก ทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ 5. ย่อมพิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ อันประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล ย่อมแทงตลอดธรรมที่ไม่กำเริบ ได้ต่อการไม่นานเทียว